ประเทศไทยในสายตาของรัฐบาลจีนมักได้รับการมองว่าเป็นพันธมิตรที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการทูตที่ใกล้ชิดกับจีน รัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเสริมสร้างความร่วมมือทั้งในด้านเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวรวมถึงการพัฒนาความร่วมมือทางด้านโครงสร้างพื้นฐานเช่นโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง Belt and Road Initiative หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ จีนมองไทยเป็นตลาดที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีความร่วมมือทางการค้ากับไทยในหลายด้านรวมถึงการลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นการเกษตร การผลิต และเทคโนโลยี สอง ด้านการทูต ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนและไทยมีความราบรื่นโดยทั้งสองฝ่ายมักจะสนับสนุนซึ่งกันและกันในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองและเศรษฐกิจ สาม ด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ไทยและจีนมีการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องจีนถือไทยเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนและยังมีการพัฒนาโครงการต่างๆเช่นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสัญลักษณ์ของทั้งสองประเทศ โดยรวมแล้วรัฐบาลจีนมองประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่สำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมในระดับภูมิภาคและมักจะให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยในสายตาของรัฐบาลอเมริกาได้รับการมองว่าเป็นพันธมิตรสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดทั้งในด้านการทูตเศรษฐกิจความมั่นคงและการป้องกันโดยเฉพาะในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้ถูกขับเคลื่อนด้วยการร่วมมือในหลายๆด้านซึ่งรัฐบาลอเมริกาไม่ความสำคัญกับไทยในฐานะพันธมิตรที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคนี้ หนึ่ง ด้านความมั่นคงและการทหาร สหรัฐมองไทยเป็นพันธมิตรทางทหารที่สำคัญในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก โดยมีการทำงานร่วมกันในหลายกิจกรรมทางทหารเช่นการฝึกร่วมการแลกเปลี่ยนข่าวกรองและการทำการฝึกซ้อมร่วมเช่นการฝึกทางทหารโคบราโกนที่เป็นการฝึกทหารระหว่างสหรัฐและไทยที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ไทยมีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สหรัฐให้ความสำคัญในเรื่องของเสถียรภาพและการป้องกันภัยคุกคามจากการขยายอำนาจของจีน สอง ด้านเศรษฐกิจ ประเทศไทยถือเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการผลิตสหรัฐเป็นหนึ่งในประเทศที่ลงทุนในไทยมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีการค้าสินค้าและบริการต่างๆระหว่างสองประเทศ ซึ่งทำให้การค้าและเศรษฐกิจระหว่างไทยและสหรัฐเป็นสิ่งที่มีความสำคัญทั้งสองฝ่าย สาม ด้านการทูตและการเมือง ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและสหรัฐมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและยาวนาน โดยมีการสนับสนุนซึ่งกันและกันในหลายเรื่องระดับภูมิภาคและระดับโลก สหรัฐมักจะสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและการปรับปรุงสิทธิมนุษยชนในไทยแม้ว่าจะมีบางประเด็นที่มีความขัดแย้งเช่นการควบคุมเสรีภาพในการแสดงออกและสิทธิของพลเมืองในช่วงที่ผ่านมา สี่ ด้านวัฒนธรรมและการศึกษา การแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมการศึกษาและการท่องเที่ยวก็มีบทบาทสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ โดยมีโครงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษามากมาย นักเรียนไทยจำนวนมากไปศึกษาต่อในสหรัฐซึ่งสร้างความเข้าใจและการเชื่อมโยงระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ โดยรวมแล้วรัฐบาลอเมริกามองไทยเป็นพันธมิตรที่สำคัญในด้านความมั่นคงเศรษฐกิจการทูตและการศึกษาและมักให้ความสำคัญกับการรักษาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยในสายตาของรัฐบาลรัสเซียมักได้รับการมองว่าเป็นพันธมิตรที่มีความสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการทูตและความร่วมมือด้านความมั่นคงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและรัสเซียอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดเท่ากับกับบางประเทศในภูมิภาคอื่นๆแต่รัสเซียก็ให้ความสำคัญกับไทยในหลายด้าน หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ รัสเซียมองไทยเป็นคู่ค้าทางเศรษฐกิจที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในด้านการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมและพลังงานรัสเซียส่งออกสินค้าเช่นน้ำมันก๊าซธรรมชาติและอาวุธไปยังไทยในขณะที่ไทยส่งออกสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์อื่นๆไปยังรัสเซีย การท่องเที่ยวก็เป็นส่วนสำคัญของความสัมพันธ์เศรษฐกิจโดยมีนักท่องเที่ยวรัสเซียจำนวนมากเดินทางมาท่องเที่ยวในไทยทุกปีซึ่งสร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทย สอง ด้านการทูต ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยยอและรัสเซียย่อนะค่างอราบรื่นและมีการพัฒนาความสัมพันธ์ทางการทูตในหลายด้านรัสเซียมักจะส่งเสริมการเจรจาทางการทูตกับไทยในระดับภูมิภาคและในเวทีระหว่างประเทศเช่นการสนับสนุนการประชุมระดับนานาชาติและการร่วมมือในองค์กรต่างๆเช่นสหประชาชาติ ยู เอ็น ทั้งสองประเทศมีความสนใจในการเสริมสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆเช่นการค้าการลงทุนและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สาม ด้านความมั่นคงและการทหาร รัสเซียสนใจในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางด้านการทหารกับไทยในระดับที่สามารถร่วมมือได้เช่นการฝึกอบรมทหารการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีทางทหารและการสนับสนุนด้านอาวุธ ไทยไม่ใช่พันธมิตรหลักของรัสเซียในเรื่องความมั่นคงแต่ทั้งสองประเทศยังมีการเจรจาร่วมกันในด้านความมั่นคงในระดับภูมิภาคเช่นความร่วมมือในการต่อสู้กับการก่อการร้าย สี่ ด้านวัฒนธรรมและการศึกษา การแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมและการศึกษาเป็นอีกหนึ่งด้านที่รัสเซียมองว่าเป็นการสร้างความเข้าใจระหว่างประชาชนสองประเทศเช่นโครงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและวัฒนธรรม การศึกษาภาษาและวัฒนธรรมรัสเซียในไทยมีความสนใจมากขึ้นและประชาชนไทยบางส่วนก็สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับรัสเซีย โดยรวมแล้วรัสเซียมองไทยเป็นพันธมิตรที่มีความสำคัญในด้านเศรษฐกิจและการทูตแม้ว่าความสัมพันธ์จะไม่ใกล้ชิดเท่ากับบางประเทศ แต่ทั้งสองฝ่ายยังคงพัฒนาความร่วมมือในหลายๆด้านเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงในอนาคต คำถามนี้ดูเหมือนจะสะท้อนถึงข้อสงสัยเกี่ยวกับสถานะของประเทศไทยในบริบทของการเมืองระหว่างประเทศในช่วงเวลาต่างๆว่าเป็น ม้าอารีย์ คือชิ้นส่วนที่สำคัญในกลยุทธ์ของมหาอำนาจ หรือเป็นแค่ เบี้ย เครื่องมือในการใช้งานของมหาอำนาจ ประเทศไทยในประวัติศาสตร์มีบทบาทที่หลากหลายในทางการเมืองระหว่างประเทศเริ่มตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรีที่มีการติดต่อกับมหาอำนาจต่างประเทศทั้งจากตะวันตกและตะวันออกจนถึงในยุคปัจจุบันที่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคที่มีการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจเช่นสหรัฐจีนและรัสเซีย ในช่วงสงครามเย็นประเทศไทยถือว่าเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยที่สหรัฐใช้ไทยเป็นฐานทัพและเครื่องมือในการต่อต้านอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ ซึ่งในแง่นี้ไทยอาจถูกมองว่าเป็น ม้าอารีย์ ของมหาอำนาจ ในที่นี้คือสหรัฐ ในปัจจุบันบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศก็ยังคงมีความสำคัญแต่การเมืองไทยได้มีการปรับตัวตามสถานการณ์ต่างๆประเทศไทยพยายามรักษาความเป็นกลางและไม่เลือกข้างอย่างชัดเจนระหว่างมหาอำนาจใหญ่ในโลกแม้ว่าจะมีการเจรจาและทำความร่วมมือกับประเทศต่างๆทั้งจีนสหรัฐและประเทศในภูมิภาคอื่นๆดังนั้นคำตอบอาจขึ้นอยู่กับมุมมองในแต่ละช่วงเวลาและบริบทของการเมืองระหว่างประเทศแต่สิ่งหนึ่งที่สามารถกล่าวได้คือไทยไม่เคยเป็นเบี้ยหรือเครื่องมือที่ไร้การตัดสินใจเองทว่าเป็นประเทศที่พยายามรักษาความเป็นอิสระและสร้างสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของตัวเองและความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอื่นๆ